สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคู่มือการใช้งาน portal.mol.go.th หรือระบบศูนย์บริการประชาชน จัดทำโดยกระทรวงแรงงาน ในหัวข้อ ระบบการใช้งานของลูกจ้าง โดยขั้นตอนแรก ผู้ใช้บริการจะต้องเลือกประชาชนหรือลูกจ้าง จากนั้นล็อกอินเข้าสู่ระบบ บัญชีผู้ใช้งาน และรหัสผ่าน ที่ได้ลงทะเบียนไว้ หน้าหลักจะมีประเภทการบริการต่างๆ ลูกจ้างสามารถเลือกใช้บริการได้ตามความต้องการ อาทิ ค้นหาตำแหน่งงานว่าง ผ่านระบบไทยมีงานทำ ค้นหาและสมัครทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ยื่นคำร้องเกี่ยวกับสิทธิที่ได้รับเงินของลูกจ้าง การประกันสังคม การร้องทุกข์ด้านแรงงาน สามารถตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวด้านแรงงานของผู้ใช้บริการ โดยไปที่เมนู ดูข้อมูลสมาชิกของคุณ ระบบจะแสดงข้อมูลสมาชิกตามหัวข้อต่างๆ
ซึ่งเคยมีประวัติข้อมูลกับกระทรวงแรงงานได้อีกด้วย
หากลูกจ้างต้องการใช้บริการประเภทอื่นต่อ กดหน้า e-service เพื่อกลับไปหน้าใช้บริการ ยกตัวอย่างการตรวจสอบข้อมูลผู้ประกันตน เลือก ตรวจสอบข้อมูลผู้ประกันตน กดเข้าถึงบริการและติดตามสถานะบริการ ในหน้านี้ลูกจ้างสามารถตรวจสอบ ประวัติการทำงาน และการเป็นผู้ประกันตน โดยแบ่งเป็น ข้อมูลประวัติผู้ประกันตน และข้อมูลสถานพยาบาลปัจจุบัน ประวัติการส่งเงินสมทบของผู้ประกันตน ทั้งม.33 และม.39 ตรวจสอบการรับผลประโยชน์ทดแทน แสดงทุกกรณี คำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ เงินสิทธิประโยชน์เมื่ออายุครบ 55 ปี หรือตามที่กฎหมายกำหนดแบบรายปี ข้อมูลว่าจ้าง และเงินสมทบของผู้ประกันตน หากลูกจ้างต้องการใช้บริการประเภทอื่นต่อ กดหน้า e-service เพื่อกลับไปหน้าใช้บริการ หากมีปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถเลือกรับบริการติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ตามหัวข้อที่ทางระบบจัดไว้ให้ด้านล่าง portal.mol.go.th สะดวก รวดเร็ว ง่ายสำหรับคุณ